เกินครับชั่วโมง
ครับ
กี่ไฟต์ติดแล้วน้องชาย
6-7 ไฟต์แล้วครับ
6-7ไฟต์ไม่แพ้ใครเลย
ครับเสมอไฟต์หนึ่งครับ
เสมอไฟต์หนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่แพ้ใครเลยเป็นไงผลงานไฟต์นี้เรา
ครับ ก็อืดไปนิดนึงครับ แต่ก็พอใจครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็มาดีครับแข้งซ้ายออกดีครับ
น้องแข้งเขาดีนะ
ครับผม
เราเหนื่อยยกไหนไหมมีกดดันยกไหนไหม
ไม่ครับ ก็ตามเกมเราครับ เดินเดินเดินไปเลยครับ
อืม อืม
ยกห้าตอนที่เขาออกมาถอยเราตอนนั้นเราตกใจไหม
ไม่ครับ ก็
เรามั่นใจนะ
พี่เลี้ยงบอกให้เดินครับ เดินครึ่งยกครับ
อืม อัดฉีดเท่าไหร่ไฟต์นี้น้องชาย
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
โอ้ชนะแฟนสวยอย่างนี้ต้องมีอัดฉีดแล้วตอนแรก
ครับ
ขึ้นมาเป็นรองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ได้
2 ไฟต์แล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไร
หน้ามีอาชีพหน้า
ครับ นานมีอาชีพ
น้ำหนักเป็นไงอ่ะพิกัดนี้
สบายครับ
อืม
พอดีครับ
คิดว่าต่อไปจะต่อยเวทไหนที่ดีที่สุดของเรา
112นี่แหละครับ
112 นะ
ครับ
โอ้จ่าฝูงน่ากลัวลูกนี้นะแปะยิ้มนะครับผมอยากชิงแชมป์ไหมครับเนี่ย
ครับ ครับ แล้วไฟต์หน้าเขาว่าโปรโมเตอร์บอกว่าชิงแชมป์ครับ
อื
แปะยิ้มเลยนะ
ม
ก็ยิ้มสละสิทธิ์แล้วครับ
โอสระสิทธิ์แล้ว
ไปยิ้มโตขึ้น
ได้แชมป์
ครับผม
ชิงแชมป์ว่า
ชิงแชมป์ว่างราชดำเนิน
ไฟหน้าชิงแชมป์เลยไหมน้อง
ครับผม
ชิงกับใครพอรู้ไหม
ยังไม่รู้ครับ
แล้วไฟต์นี้ต้องกลับไปเสริมแต่งจุดไหนบ้างครับ
ก็ ลูกแข็งแรงนิดนึงครับ แล้วก็ออกอาวุธหลากหลายกว่าเดิมครับ
ชัยชนะนี้อยากมอบให้กับใครบ้าง
ก็มอบให้อาจารย์จุอาจารย์จืดดาบเมินแล้วก็เพื่อนที่ค่ายครับ ทุกคนที่เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับ
บอก FC แฟนคลับเราหน่อยครับ
ครับ ฝาก FC ครับ วันนี้ทำได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
น้องยินดีด้วยครับผม
นี่นะครับที่เราเป็นการ